สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนหาญมั่งมี วันนี้ก็ มีรถใหญ่ย้ายลงมาเกี่ยวข้างกันอีกแล้วครับ เมื่อเช้าเป็นสิทธิ์เจริญ ตอนนี้เป็นอะไรเนี่ย พญาน้อยบ่ บุตรพญา เป็นรถใหญ่ครับ ก็เกี่ยวข้าวบางๆครับ รถใหญ่เขาก็จะดันดีหน่อย ก็เดี๋ยวมาดูความคล่องตัวครับ ว่าเป็นยังไง อ่ะ เออ นิ่ม โอ้ ตัวนี้เป็นปั๊มอยู่ด้านหลังนะครับ ปั๊มตัวเดินอยู่ด้านหลัง ปั๊มแฝดหรือเปล่า แม่เสียงหวีดลั่นๆครับ โอ้ เป็นปั๊มแฝดซะด้วย นี่ จวดขนาดครับ เอา กำลังสีหย่องคือแขนนะ มาดูระบบคลายคอของรถใหญ่กันนะครับ แหม คลายดีขนาดเลย ลูกพี่ตื่นกล้องว่าแขนเลย ก็ดันเข้ายืนครับผม V3 กูช่างเต้ย วัยรุ่นอะไรก็ได้ โอ้เขาเขียนข้างตู้อย่างนั้นครับ เหมือนจะตื่นกล้องหรือเปล่านี่แขนข้อให้เบิ้งเลย เนี่ยมาลงเกี่ยวแถวนี้ก็มีผู้สาวทักมาถามนะครับรถว่างไหม ไปเกี่ยวข้าวเหนียวแดงให้หน่อย ก็รอดูงานตรงนี้ก่อนครับว่า จะเสร็จเร็วไหม นี่ สมรักก็ลงมาเกี่ยวข้างกันกับรถใหญ่แหละครับ ก็เป็นอะไรไม่รู้นี่ ติดตู้หรือเปล่า เจ้าพญาน้อย มาเกี่ยวกัน เกี่ยวข้างกันกับสมรัก พญาเตื่อย <laughs> เบิ่งทั้งรถใหญ่ทั้งรถน้อยครับ เกี่ยวข้างกัน ต้นไม้มันหลายครับ มันก็อาจจะเกี่ยวยากนิดนึง ว่าต้องมาหลบต้นไม้ รถใหญ่ก็ทำงานต่อแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูรถใหญ่กันก่อนดีกว่า เบิ่งรถน้อยอยู่เบิดมื้อแล้ว ซ้ำคำครับผม เพิ่นก็เกี่ยวข้างกันเนาะ เรื่องสเปคนี่สิบ่ขอพูดถึงนะครับ เพราะว่า บ่ได้เป็นสายของรถใหญ่ปานใด ส่วนมากก็อยู่บ้านก็เล่นแต่รถคูโบต้า แต่ว่าก็อยากได้รถใหญ่อยู่เดะ เป็นขับม่วนครับ เคยไปขึ้นขับรถใหญ่อยู่ของหมู่ ก็เป็นของเสี่ยกอบเนาะ สุภกรการช่าง เสียงปากนิ่ม เสียงปากนิ่มๆเลยครับ เอ้ย สะเทือนหมดเลย แต่เครื่องไม่แน่ใจว่าเป็นเครื่องอะไร แต่คิดว่าน่าจะเป็น 6HE หรือเปล่า แป๊บเดียวครับ ปากใหญ่ๆนี่ เกี่ยวบ่พอคาวดอก เดี๋ยวซุมผมก็ได้ลัดหนู <laughs> เกี่ยวข้างกันแต่ว่าลัดหนูนาเขา ไปได้ทุกท่านะครับ รถใหญ่นี่ นี่ จวดขนาดเลยลูกพี่นี่ เกี่ยวตามพื้นที่ลายนาครับก็ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้มันเกี่ยวไปแล้วออกมางามเนาะ แต่ดูแล้วรถน่าจะอายุไม่ต่ำกว่า5 ปี ก็เป็นปั๊มตัวเดินแฝดนะครับ ปั๊มแฝด แหมจวดขนาดเลยครับ เกี่ยวแป๊บเดียวได้นี่ เบิ่ง หมุนย้อนไปย้อนมาอยู่ครับ เดี๋ยวความคล่องตัวของรถใหญ่เนาะ มันก็ ดีกว่าคูโบต้าครับ เบิ่งอ่ะสวนแท็กปั๊บปั๊บนี่กลับไล่เก่าแล้ว บ่ฮู้ว่าแล่นแข่งกันกับคูโบต้าหรือเปล่า เมื่อเช้าก็สิทธิ์เจริญก็อย่างนี้เหมือนกันครับ แต่ว่าเร็วกว่านี้อีก แต่นั่นเขาเป็นรถใหม่เนาะ ก็ เป็นรถปี 2024 ก็ปีที่แล้ว แต่คันเมื่อเช้าเนี่ยเป็นสิทธิ์เจริญ 2024 เทอร์โบคู่ ก็จะฟิตๆแน่ครับ เพราะว่าเป็นรถใหม่แบบ เพิ่งได้ปีเดียวเนาะ เร็วจัดจริงๆครับแต่ถามว่าเท่านี้ก็ เป็นการ เดินแบบนิ่มๆแหละ ไม่เร็วจนเกินไปเนาะ ทางผีลงคู่กันแล้วครับทั้งสมรักแล้วก็น้องเกียว เอาดันใส่กันเอาดันแข่งรถใหญ่หรือเปล่า แต่คูโบต้าเขาก็ไม่จี๊ดจ๊าดเท่ารถใหญ่เท่าไหร่ครับ ก็ไปเรื่อยๆเนาะตามสไตล์รถเล็ก เดี๋ยวมาเบิ้งหน้าพี่ แป๊บๆนะครับจะเสร็จแล้ว งานนี้ เอาก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ